สวัสดีครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีกับเช้าวันอาทิตย์ที่ 5ครับผม วันนี้ <laughs> เป็นวันอาทิตย์ครับผม แต่ว่ายังทำงานอยู่พอดีมีย้ายรถ จากแถวบางปลาหมอนะครับ ไป แถวหาดตะลกกระโปอำเภอยะหลิ่งนะครับผม ก็ ที่ผมก็มาเช็ครถ มาเช็คดูน้ำมัน เช็ดยางเรียบร้อยแล้วเพื่อนนี่วันนี้ยางดำด้วย <laughs> พอดีวันก่อนเพิ่งล้างรถไปแล้วก็ได้น้ำยามาก็เลยมาเช็ครถนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถสักครู่ครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ พร้อมเดินทางกันแล้ว เพราะว่านี่สายแล้วครับผม9 โมงแล้วครับผม ไปลุยงานกันวันนี้ ก็วันนี้น่าจะใช้เวลาไม่นานนะผม น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมีเปลี่ยนบุ้งกี่ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้รถบุ้งกี่มันอยู่บุ้งกี่ขวาดขี้เลนนะครับผม แต่เพราะว่าจะไปทำบ่อปลาแต่น่าจะต้องเปลี่ยนบุ้งกี่ขุดนะครับ มันเป็นพื้นที่ทราย มันใช้บุ้งกี่ขวาดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวปิดแอร์เปิดกระจกดีกว่า นะครับ วันนี้อากาศดีฟันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้ เดี๋ยวนะ กลัวลมเข้าผมพับหูช้างออกดีกว่านะครับ วันอาทิตย์รถก็จะเงียบๆนิดนึงนะครับผม ดูซ้ายดูขวาให้ดีครับผม ไม่รู้ลูกน้องไปยังนะเมื่อกี้โทรมาว่าลูกน้องเราออกจากบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นขวามาเลยเพราะเราต้องยูเทิร์นตรงนี้นะครับ นี่อู่สิบล้อเนี่ยผมซ่อมประจำครับผมทักทายหน่อย เอ้ยไม่มีใครอยู่หรอกครับดีไปอย่างนั้นแหละวันอาทิตย์เขาปิดนะครับผม <laughs> ตรงนี้ต้องอยู่เลน2นะครับผม ถ้าอยู่เลนแรกเนี่ยมันยูเทิร์นได้ครับผม แต่มันจะไปกินเลนเขาฝั่งนู้นนะครับผม ถ้าอยู่เลน2เนี่ยมันจะยูเทิร์นเราต้องยูเทิร์นนะครับตรงนี้ เมื่อกี้ที่ผมไม่ไปก่อนเพราะว่าเนี่ยผมรู้ว่ารถฝั่งซ้ายเนี่ยผ่านที่มาจากทางซ้ายมันจะออกนะครับ เพราะว่าไฟแดงเนี่ยมันจะวนอยู่3ที่คือมาจากทางนี้ทางนู้นนะครับผม ทางนู้นแล้วก็ทางนี้นะครับ เมื่อกี้ทางนู้นมันจะหมดจะไฟเหลืองพอดีนะครับ แต่ถ้าทางนี้มันต้องออกมาผมก็เลยไม่ไปนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอยูเทิร์นเลนนี้เลยดีกว่า โอ้ทางนู้นว่างพอดีครับผม เราสาดไปเลย โชคดีครับผมทางนู้นว่างพอดี เมื่อคืนฝนตกนะครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้ วันนี้ขับสบายครับผม รถไม่ร้อนนะครับคนขับก็ชิวๆไป ถ้าแบบโอ้โหแดดเปรี้ยงๆเนี่ยทำงานได้จริงแต่ว่าร้อนจริงๆเหมือนกันนะครับผม เงียบดีครับวันนี้ วันอาทิตย์ <laughs> น้ำมันผมไม่ได้ดูนะครับเพราะว่าวันก่อนจากคลิปก่อนนะครับที่ว่าไปย้ายรถไปสายบุรีนะครับ เพราะว่าวันนั้นอะตกลง ผมเติมไป60 ลิตรนะครับใช้น้ำมันไปประมาณ30 ลิตรนะครับวันก่อน ที่ว่าย้ายรถจากคลิปก่อนนะครับที่ว่าย้ายจากปัตตานีไปสายบุรีนะครับ ก็ใช้น้ำมันไปประมาณ30 ลิตร ก็ถือว่า ไม่กินนะประหยัดครับคันนี้มัน ไม่กินนะครับแต่ว่ามันไม่แรงเท่านั้นแหละครับผม ถ้าวิ่งงานสบายๆมันไม่กินจริงอะ แต่ถ้าว่าไปงานยากๆอะไรเงี้ยมันเหนื่อยนะครับมันไม่มีแรงนะครับผมถ้างานบนหลังถนนเนี่ยมันก็ยังพอวิ่งได้นะครับ ก็ไปเรื่อยๆตามภาษามันนั่นแหละ ก็วันนี้ นี่ไปแล้วครับผม เตรียมน้ำต้มผักมาครับผม แต่ว่า <laughs> ยังไม่มีส่วนผสมนะครับเดี๋ยวต้องแวะซื้อส่วนผสมร้านเดิมก่อน ไม่รู้กะเปิดหรือเปล่านะครับวันนี้โอ้มัน9 โมงก็ไม่เช้าแล้วนะครับกะเปิดอยู่แล้ว9 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องแวะซื้อส่วนผสมก่อนนะครับผม เมื่อคืนทำน้ำต้มผักมาจากที่บ้านนะครับ แต่มิกเซอร์ไม่ครบนะครับ ก็เลยต้อง เดี๋ยวต้องมาซื้อเอาข้างหน้า <laughs> แต่ไม่มีน้ำต้มผักไม่มีแรงทำงานนะครับ มันต้องมีแบบ ไอ้นี่หน่อย ตัวช่วยหน่อย ตัวช่วยหน่อยนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ มันเพลิดเพลินนะครับ กินแล้วมันชุ่มคอนะครับ หายเหนื่อยว่างั้นเถอะกินแล้วมันหายเหนื่อยชุ่มคอนะครับนี่รถกระบะ จี้ตูดมาเลยครับผม ผมขอเปิดออกมาก่อนนะครับเมื่อกี้เพราะว่าทางซ้ายรถมันติดแล้วนะครับ อันนี้ไปเลยอ๋อไปเลยลูกพี่ ไปเลยไปเลย นี่ครับ มียกไฟบอกด้วยนะครับผม อำเภอหาดใหญ่ตรงไป ตรงนี้ก็สะพานดารุโบะนะครับผม ก็ถ้ามีเสียงกอแกกอแกกอแกขอโทษด้วยนะพอดีว่าเอาเครื่องมือมาไว้ในรถนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนมุ้งขี่ก่อนนะครับผม เลยเอาเครื่องมือไว้ในรถ เดี๋ยวไว้ข้างนอกเดี๋ยวมันเลื่อนนะครับผม ตอนนี้ผมเริ่มรำคาญเสียงมาแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันระหว่างทางอีกทีครับผม นี่ครับก็ เดินทางจะ มาถึงนี่แล้ว นี่ครับอันนี้ ของที่อะไรอยู่ยะลาแล้วผมไม่แน่ใจนะครับรถ สวยไหมคันนี้ครับ น่าจะต่อจากอู่สอสมบัติเหมือนกันนะครับเป็นรถดำนะครับผม วิ่งถมอยู่ตรงหน้าเรือนจำปัตตานีนะครับ เดี๋ยวแวะหากะก่อนครับผม กะเปิดหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูกะก่อน <laughs> น่าจะเปิดแล้วผมเพราะว่าสายแล้ว โอ้โอโอ้โอ โอ้กะไม่เปิดครับวันนี้ ตายครับผม อดครับพี่น้อง โอ้วันนี้วันอาทิตย์กะไม่เปิดนะครับแย่เลยครับผม ตาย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 นะครับ จะไม่เปิดนะครับ ตอนนี้ก็ เดินทางมาถึง ไอ้นี่นะครับ ทางเข้านากุ้งแล้วนะครับ ทางที่เคยเข้ามาแล้วนะครับว่าหนูไว้ก่อนผมเคยถ่ายไว้ทีแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าคลิปไหนแล้วรู้สึกจะเป็นคลิปที่มาเอารุ่น10ลุยงานนากุ้งอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ น่าจะประมาณ EP 3 EP 4อะไรประมาณนั้นนะครับผม เคยถ่ายลงไปทีแล้วทางนี้นะครับผม อยู่บ่อเดียวกันนะครับเหมือนที่ว่างานนากุ้งก็คือ จะวนไปวนมานะครับผมงานนากุ้งเนี่ย ก็คือเราเสร็จจากงานนี้ก็ไป ต่ออีกงานหนึ่งแล้วก็วนไปวนมาอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นเจ้าเดิมๆนะครับ ที่ทำนากุ้งเนี่ย ประตูล็อกหรือเปล่าเนี่ย กลัวเป็นประตูล็อกมากเลยประตูล็อกกว่าจะรอกว่าจะอะไรนะครับ น่าเบื่อนะครับ เดี๋ยวผมลงไปดูก่อนนะผมประตูล็อกหรือเปล่านะครับ น่าจะล็อกนะครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับเพื่อนๆขึ้นมาที่เรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> เจ้าของบอกครับผม โอเคครับนี่ไงขึ้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจอกันระหว่างทางครับผม เดี๋ยวโอ้โหยางดำเลยนี่ยางดำเลย เข้าตรงไหนอ่ะ
เข้าทางเรียนปาตาน่ะ
ทางไหนนะ
เดี๋ยวเข้าทางเรียนทางท่าด่านนั่นทางท่าคุณนั่นเข้าไปนิดนึงมัน แล้วมันจะมีแยกเดี๋ยวเข้าไปนั่นเดี๋ยวผมไปรอแถวแยก
เข้าท่าด่านคือเลยลงเลยบ้านหลวงโชคไปทางนู้นเหรอเข้าตรงแทงน้ำเหรอตรงไหน
ไม่ถึงไม่ถึง
เข้าตรง เลย
เข้า สามแยกหน้าโรงเรียนปาตาใช่ไหมที่จะเลี้ยวเข้าไปทางท่าคุณนั่นแหละ
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวานะถูกไหม
เลี้ยวขวาก็เข้ามานิดนึงประมาณนัก400-500 เมตร
ไม่ถึงสามแยกเดียว
สามแยกไหนสามแยกอบตใช่ไหมไม่ถึงไม่ถึง
อ๋อไม่ถึงทีนะ
มันจะสามแยกเลี้ยวซ้ายตรงโรงน้ำตรงนี้
อ๋อโอเคได้
เลี้ยวขวาเข้าไปเดี๋ยวผมไปรอแยกนั่นนะ
ไม่ถึงบ้านหลวงโชคที
ไม่ถึงอบตด้วยซ้ำไม่ถึงแยกริมทะเลด้วยซ้ำ
โอเคได้เดี๋ยวรอแถวนั้น โอเคครับผมรู้เป้าหมายรู้พิกัดแล้วครับ แต่เราเดินทางกันไม่ไกลเท่าไหร่ครับผม โอเคเจอกันระหว่างทางครับผม เมื่อกี้ <laughs> รู้สึกว่า จะมีรถทางหลวงมาครับเมื่อกี้ขับสวนกัน ผมไม่แน่ใจว่าแกยูเทิร์นกลับมาหรือเปล่านะครับ แต่ผมดูใจกันแล้วนะ จากการที่สบตากันแล้วนะครับผมว่าแกต้องยูเทิร์นกลับมาตามผมแน่นอนนะครับ แกก็ไม่ยอมโบกแต่เมื่อกี้นะครับถ้าแกโบกแต่เมื่อกี้ผมก็มอบตัวแล้วครับผมจอดแล้วก็เอา เงินลงไปให้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับผม แกก็ไม่โบกครับผมก็ไม่รู้ว่าแกตามมาหรือเปล่านะ ผมก็ขับมาเรื่อยๆนะครับไม่ได้เหยียบหนีอะไรนะครับเพราะว่ามันรถหนักนะครับก็น่าจะไปไม่พ้นนะครับถ้าแกจะตามนะผมก็มาเรื่อยๆไม่รู้แกตามหรือเปล่านะ มันอยู่คนละเลนกันนะครับผม เฮ้ยสงสัยไม่ตามเลยเพื่อนๆยังไม่เห็นมาเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าแค่ตามมันหรือเปล่า ทำไมตามมาถือว่าโอ้โหโคตรดวงโคตรดีอ่ะ <laughs> แล้วแกไม่ตามมานะ ไปหยิบกล้องมาถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ครับเขากำลังจับรถรั้วอยู่นะครับผม จับรถกระบะอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ ไม่มีครับเพื่อนๆไม่ตามมาครับผม โอ้โหดวงดีชิบหาย ไม่น่าเชื่อว่าจะรอด <laughs> โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวระหว่างทางมีอะไรเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึงครับผม นี่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงนี่นะครับจะถึงยะหลิ่งนะครับ พอดีผมนึกอะไรขึ้นได้ครับผมก็จะมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับ เมื่อวานนะครับไม่ใช่เมื่อวานดิคลิปก่อนนะครับที่ผม ย้ายรถไปสายบุรีนะครับผมที่ว่าย้าย PC 120 รุ่น 6 นะครับที่ว่าเป็นแท็กเล็กนะครับ ที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่าคันนั้นมันวิ่งง่ายนะครับ แล้วก็มันวิ่งง่ายแท็กไม่ล้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเบากว่ากันเยอะนะครับ นี่ครับวันนี้ผม ย้าย130รุ่น 8 นะครับ วันนี้ รู้สึกถึงความแตกต่างเลยครับเพราะว่าเพิ่งย้ายคัน120เมื่อวานนี้นะครับว่ารู้สึกเลยครับว่า มันแตกต่างกันเยอะเรื่องน้ำหนักนะครับเพราะว่าคันเนี้ย ผมวิ่งเนี่ยก็วิ่งปกติวิ่งเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่ประมาณเกียร์5ถ้าวิ่งเกียร์6วิ่งเรื่อยๆมันไม่รถมันไม่ลอยนะครับมันต้องเหยียบให้รอบมันได้นะครับอันนี้ผมวิ่งเรื่อยๆเนี่ย ที่ไปอยู่เกียร์5นะครับแต่เมื่อวานน่ะที่ว่าย้ายรุ่น6นะครับ120รุ่น6เนี่ย ผมวิ่งเกียร์6เนี่ยวิ่งสบายๆเลยนะครับ ก็ผมบอกเพื่อนๆไงว่าว่าคันนั้นรู้สึกมันขับง่ายมันย้ายง่ายกว่ารถที่ผมย้ายประจำเยอะนะครับอันนี้รถที่บริษัทเนี่ย3 4 คันเนี่ยเหมือนกันหมดเลยครับผมความรู้สึกเดียวกันเลยเพราะว่ารถมันรุ่นเดียวกันนะครับ แต่เมื่อวานวันซืนเนี่ยที่ว่าย้ายรุ่น6เนี่ยโอ้ รู้สึกว่ามันง่ายมันขับมันไม่เหนื่อยนะครับมันขับง่ายเนี่ยอันเนี้ยผมต้องกว่าจะเปลี่ยนมาเกียร์6นะครับ ต้องค่อยรอรถรอแล้วถ้าผมเหยียบแบบเหยียบเลี้ยงเรื่อยๆเนี่ย ไม่ได้นะครับมันรอบมันไม่ได้เนี่ย เสียงมันเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ แล้วมันรอบมันไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะกินน้ำมันนะครับผม หลังๆเนี่ยผมย้าย103เนี่ยผมวิ่งอยู่แค่เกียร์5เองครับ วิ่งเกียร์5วิ่งไปเรื่อยๆเหยียบเรื่อยเหยียบเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกียร์6เนี่ยมันจะเหนื่อยนะครับ ขอโทษนะจ๊ะ แต่ผมอาจจะดังไปนิดนึง เนี่ยครับไปเรื่อยๆเนี่ยมันเสียงมันไม่ไหวเสียงมันหนักนะครับเกียร์6เนี่ย เปลี่ยน5ดีกว่า5มันเสียงมันเพราะกว่านะครับ มันไปได้เรื่อยๆกว่า เครื่องมันเล็กอะครับเพื่อนๆนะเครื่องมันเล็กนะครับเครื่องมัน175เองนะครับผม ก็ นั่นแหละได้เรื่อยๆนะครับ นี่ขนาด120 103นะครับผมถ้าทุก200เนี่ยโอ้ไม่ต้องพูดถึงครับผม ไปไม่ไหวครับ หัก2ท่อนตั้งแต่ขึ้นแล้วครับผมเพราะว่าหางมันผูกมาแล้วนะ ตอนเช้าชมอยู่ว่าอากาศดีนะครับ นี่ตอนนี้11จะ11 โมงแล้ว10 โมงกว่าๆแล้วนะครับ ก็แดดค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับหิวข้าวแล้วด้วยเนี่ยตอนนี้ ยังไม่ได้ซื้อไม่ได้กินข้าวเลยนะครับไม่ได้ซื้อข้าวด้วยนะครับ วันนี้รถไม้ยางพาราวิ่งเยอะมากเลยครับ แถวนี้วิ่งเยอะนะผมรถไม้ยางพารา รถไม้บ้องไม้บ้องเขาเรียกไม้บ้องไหม <laughs> ไม่รู้เขาเรียกไม้อะไรผมเรียกไม้บ้องนะครับ รถไม้บ้องเนี่ย ครับนี่ก็อีกคันหนึ่งสีเขียวมาเลยครับผม ไปดูครับผม นี่มาแล้วครับ เลนขวานะครับผม เอ็ดดี้พาราวูดครับผม ขอสามชาติเลยพี่ สีเขียวสวยเลยครับผม เดี๋ยวนี้รถใต้สวยๆครับผมต่อจากภาคกลางเท่านั้นเลยครับเดี๋ยวนี้ สามมงสามมิตรเลยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่นกันแล้วครับผมทางนี้ ใกล้แล้วครับผมเดี๋ยวเราเลี้ยวตรงสะพานลอยข้างหน้าเนี่ยครับ เดี๋ยวสะพานลอยข้างหน้าเขาจะหลิ่งเลยนะครับผม นี่ก็รถวัวรถวัวรถวัวอ๋อ วัวก็ลงมาเยอะนะครับ ช่วงนี้ เห็นวิ่งกันแบบ นั่นเลยเต็มเลยวิ่งกันว่อนเลยนะครับรถวัว โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเลี้ยวรถตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มันเป็นทางแคบเข้าตัวอำเภอนะครับผมแต่เจออีกทีตรงขึ้นสะพานนะครับผมนี่ครับ เราก็ได้เดินทางมาถึง ปากทางเข้าแล้วนะครับผมค่อนข้างแคบนิดนึงครับผม ตีวงนิดนึงนะครับ แล้วก็มีสายไฟข้างบนด้วยต้องระวังนะครับผม แต่ผมดูกะด้วยสายตาน่าจะไม่ติดอะไรนะครับผม ไม่รู้ว่าข้างในเป็นไงบ้างครับ มาดูกระจกหลังนะครับ โอ้ bye bye กับพี่น้อง ไปครับผมเรื่อยๆครับ ไม่รู้ตอนนี้เข้าหมู่บ้านไม่รู้จะมี เด็กๆก็เด็กๆของสามช่าเปล่านะครับ <laughs> ในหมู่บ้านอย่างนี้ไม่กล้าไปหยิบเพราะบอกตรง เสียงมันดังครับ ไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับ อันนี้เขาตากข้าวเกรียบนะครับผม เนี่ย เป็นข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบปลานะครับผมเพราะแถวนี้เขาเลี้ยงเขาไม่ใช่เขาเลี้ยงสิเขาทำข้าวเกรียบปลากันเยอะนะครับ ต้องคอยระวังสายไฟนิดนึงนะครับผม โอ้ รกมากเลยครับ ค่อยๆไปครับกลัวโดนกิ่งไม้ใหญ่นะครับ ค่อยๆเลาะไปเลาะไปนะครับ แล้วบางทีสายไฟก็เนี่ยครับ ชอบอยู่ตามแนวกิ่งไม้นะครับเขามาฝากว่ากิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยต้องระวังนะครับเนี่ยข้างหน้ามีสายไฟสองเส้นไม่รู้ติดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ดูแล้วไม่น่าจะติด โอ้น่าจะติดครับ เพราะว่ามันต่ำ โอเคเดี๋ยวผมลงยกสายไฟก่อนครับ นี่ครับเพื่อนๆติดอีกเส้นหนึ่งแล้วครับ สองเส้นไหมเส้นหนึ่งนะครับแต่ว่าใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวลูกน้องว่าเห็นว่าจะลงตรงนี้เลยนะครับเนี่ยครับย้ายมานาซอยแคบๆเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องสายไฟเนี่ยครับประจำครับผมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีรถใหญ่เข้าไงครับ มันก็เลยเขาก็ไม่เลยทำเผื่อไว้เขาคิดว่ามีแต่รถกระบะรถอะไรแบบนั้นนะครับเป็นเรื่องปกติครับผม เข้าในหมู่บ้านผมชินซะแล้วกับเรื่องสายไฟนะครับแต่ว่าถ้ามาคนเดียวมันจะลำบากนะครับ อันนี้ดีว่าลูกน้องมาด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ยากนะครับ เจรจากันนะครับ ตอนนี้ลูกน้องผมเขากระแจะนายูได้นะครับกระแจะนายูก็หมายถึงว่าพูดภาษาอิสลามภาษาท้องถิ่นได้นะครับก็เลยมันไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม ได้ โอเคได้เหมือนกันแต่ลงตรงนี้เลยนะครับผม เพราะว่ามันจะถึงแล้วนะตรงต้นมะพร้าวเลยที่คนยืนไปก็ถึงแล้วเดี๋ยวเดินไปหน่อยนึงนะครับผม จะได้ขี้เกียจยกเลยครับ <laughs> ตรงนี้ก็เนี่ยครับ เอาปลูกผักปลูกถั่วปลูกอะไรกันเยอะนะครับตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็ปลูกผักปลูกถั่วเป็นชาวบ้านนะครับผม ส่วนมากงานชาวบ้านที่ผมรับอยู่นะครับก็เป็นงานขุดบ่อปลาขุดบ่อขุดสระอะไรเล็กๆน้อยๆครับวันนี้มาทำงานชาวบ้านนะครับ งานชาวบ้านมันก็ดีอย่างเสียอย่างมันย้ายบ่อยครับผม แต่ว่า เงินมันไม่ค่อยมีปัญหา มันมีปัญหาบางเจ้าครับแต่ว่าแต่ละเจ้ามันก็ไม่เยอะไง มันก็ประมาณ เจ้าละ 3,000 4,000 3,000 4,000อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เงินเนี่ยคืองานชาวบ้านคือเงินมันได้เลยนะครับหมายถึงว่าเราทำเสร็จปุ๊บ เขาก็จ่ายเลยทำเสร็จก็จ่ายเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้างานเจ้าใหญ่ๆเนี่ยบางทีมันต้องรอนะครับ รอหมายถึงว่ารอส่งบิลแล้วตรวจงานอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับ แต่งานชาวบ้านเนี่ยมัน เสร็จปุ๊บรับปั๊บนะครับ แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจเยอะเท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เห็นลูกน้องบอกว่าไม่เยอะเท่าไหร่คงไม่กี่วันนะครับ บางทีมันใช้เวลาหลายวันนะครับแต่ว่ามันไม่กี่ชั่วโมง เพราะว่าบางทีเหมือนกับเราเสร็จบ่อเนี้ย เราจอดไว้ก่อน หมายถึงว่าเราจอดรอลูกค้าครับ หมายถึงว่าเอ้ยคนนี้บ่อข้างๆขุดเอ้ยกูขุดบ้างดีกว่าอะไรเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยผมงานชาวบ้านระบบงานชาวบ้านจะประมาณนี้นะครับ ก็เจอก็ยิ้มแย้มทักทายกันไปครับผม เราพูดไม่รู้เรื่องกับเขาเราก็ยิ้มอย่างเดียวไม่ยากครับผมยิ้มอย่างเดียวครับผม แค่นี้น่าจะขุดแถวๆนี้นะครับ นี่รถน้องๆจอดอยู่นี่ เดี๋ยวเรากลับรถตรงนี้แล้วกันนะครับเมืองนี้ไม่ออกไหนไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ถนนมันใหญ่เดี๋ยวเราออกทางเดิมดีกว่านะครับผมเราออกทางเดิมดีกว่าชัวร์ๆนะครับ เดี๋ยวจะลงไปขวาทางเทรลเลอร์สักครู่นะครับผม ยางดำๆกันเลยวันนี้นะครับ โอเค อนุญาตเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ขวาดหางเทรลเลอร์สักครู่นะครับ นะครับรถก็เดินมาแล้ว นี่ครับเดินมาแล้ว ตอกแตกตอกแตกมาแล้วครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวอนุญาตไป ขวาด รถก่อนนะครับขวาดท้ายรถก่อนแล้วกันนะครับผม ครับผม นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว ขับรถออกไปหน้าปากซอยนะครับตรงนี้ โอ้ขี้ดินหล่นบนถนนก็เต็มเลยครับผม ก็วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับผมก็มี แค่สายไฟตรงทางเข้าหน่อยนึงนะครับ อื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็เราก็เดินทางกลับแล้ว ก็คลิปนี้ก็ ขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ ยังไงก็เข้ามาดูเข้ามาชมกันก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามี คลิปใหม่ๆ หรือมี ย้ายรถย้ายอะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวจะลงมาให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมก็มันก็วนเวียนอยู่แบบนี้แหละครับ เพราะว่าหน้างานผมก็อยู่ประมาณนี้แหละก็ย้ายรถไปย้ายรถมาอะไรแบบนี้นะครับผม มีขนนู่นขนนี่บ้างนิดหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่ช่วงแล้วแต่จังหวะไปนะครับผมนี่ครับข้าวเกรียบที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับนี่ครับข้าวเกรียบ โอเคสำหรับใครที่รับชมจนจบก็ขอขอบคุณมากนะครับผมก็อย่าลืม กด ดูกดติดตามมาเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ